ออกห้างเกือบ 900,000 คันนี้เหลือเท่าไหร่มาดูกัน Civic สีขาวเดิมโรงงาน 1.8E ปี 2016 คันนี้ มาแบบเดิมๆที่สำคัญรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับนี้เลยนะคะ ออปชั่นลูกเล่นเยอะแยะมากมาย และเป็นรถที่ใครๆก็อยากได้เป็นเจ้าของสำหรับคันนี้น้องเอเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น นี่เลยนะคะ เป็นรถในฝันของใครหลายๆ คนที่สำคัญบอกเลยว่า เป็นรถเดิมสีเดิมไม่เคยพลิกคว่ำน้ำท่วมรับประกัน ถ้าตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็ม รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ฟังก์ชัน นี่เลยนะคะ แค่เราถือกุญแจอยู่ในมือดึงก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในกันค่ะ ภายในหรูหรามาพร้อมกับนี่เลยนะคะ กุญแจ รีโมท 2 ดอกด้วยกัน ภายในมาพร้อมกับเบาะหนัง คอนโซลด้านหน้าหรูหราดูมีระดับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในรุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน นี่นะคะ เป็นเกียร์ ออโต้นะคะ มีโหมดประหยัดพลังงานให้ด้วย คันนี้ใหม่มากๆ ใครได้ไปถือว่าโชคดี เพราะว่าสภาพรถ เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ใช้งานน้อยมาก โดยเฉพาะเบาะตอนหลังนะคะ ราคานี้ลงมาแรงมากจากปีที่แล้วนะคะ ประหยัดหลายหมื่นเลย เพราะฉะนั้นตัดสินใจกันได้เลยสำหรับคันนี้ ในส่วนของด้านหลังก็ให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่สัมภาระหรือช่องเก็บของก็ให้เยอะเลยทีเดียวที่สำคัญนะคะล้อสแปร์อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบ สำหรับเจ้า Civic คันนี้น้องเอจัดมาให้เพียง 499,000 บาท เรียกได้ว่าประวัติดีใช้เรทดอกเบี้ย 2.89 ไปเลย โปรเดือนนี้จัดไฟแนนซ์ฟรี ส่งฟรีทั่วไทย พร้อมกับผ่านการตรวจเช็ค Full Inspection 270 จุด ใครที่อยากจะได้คันนี้สามารถเข้าไปหาได้เลยในรถโดนใจ เพราะฉะนั้นอยากได้รถคันนี้ทักหามาดามเอรถมือสองค่ะ